Now tell me the truth. Don't make me wait too long. You have to prove that I shouldn't move on.
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ mark simson นะครับ วันนี้พบกับผมในเกม FIFA Online 3 นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เกี่ยวกับโปรโมชั่นแลกเชลรับไอเทมฟรีนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะผมจะแปะรูปไว้ด้านล่างของคลิปนะฮะ เป็นอะไรที่แบบว่า น่าลองนะฮะ ถ้าเกิดสำหรับคนที่มีตังพอเติมได้นะฮะ เราจะมาลุ้นทีละใบนะฮะ เราจะลุ้น top 50 ก่อนนะฮะ ซึ่งความรู้สึกของผมนะ มันน่าจะได้ยากนะเวอร์เบสนะ เพราะผมก็เติมอันนี้มาหลายรอบแล้วนะ ก็รู้สึกว่าได้ยากนิดนึงนะ แต่ถ้าได้ก็ดีใจนะครับชไนเดอร์ก็ยังดีนะฮะ โอเค ไปเลือกกันเลยครับ let's go ใบแรกครับ ป้าบกดไปแล้ว อุ้ยค้าง โอ้โห วานิสเตอรอยนะฮะ 06 นะครับ ได้ 6 ล้านนะฮะ ก็พอได้ผมพอได้ ก็มาถึงทีเด็ดของเรานะครับ 06 ท็อป100บวก5นะฮะ โอเค ตัวที่แพงสุดก็จะเป็นวิเอล่านะฮะ พันกว่าล้านนะฮะ ที่เหลือก็น่าจะเป็นรองลงมานะฮะ ก็อย่าได้ช้านะครับ ไปลุยกันเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้วิเอล่าหรือเปล่า แต่ที่รู้คือต้องกดนะฮะ กดตรงดาวนะฮะ ปั๊บกดไปแล้ว โอ้โห ได้จอห์นเทอร์รี่นะฮะ 06 นะฮะ บวก5นะฮะ 114 ล้านนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ พอใช้ได้นะฮะ เกิน100 ล้าน เดี๋ยวเราไปเคาะเครื่องคิดเลขกันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ หลังจากที่ผมเคาะเครื่องคิดเลขแล้วนะครับ ดูรวมๆแล้วก็น่าจะได้ประมาณ 110 ล้านนะฮะ ซึ่งถือว่าโอเคไหมก็พอใช้ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีดวงแบบว่าดีๆหน่อยนะ ก็เรียกว่ารวยเละนะฮะ รวยเละเลยนะฮะ ก็เกมผมก็มีทั้งหมดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ถูกใจคลิปของผมนะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ mark simson ผมขอตัวลาไปก่อน และพบผมกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ